เครื่องเชื่อมเครื่องออก เสียบปลั๊ก ไฟไม่ขึ้นตัวอักษรนะครับ จัดไปแกะดูฮะตัวไหนช็อตบ้าง อ่ะนี่ครับมาดูนะครับ โอ้ ตัวไหนล่ะช็อตล่ะนะครับ เป็นอย่างนี้นะ ครับ เช็คยังไงล่ะทีนี้ แล้วทีนี้ก็คงจะต้องมาเช็คดู ก็พอดีแผ่นวงจรเขาบางๆหน่อยนะ เขามีลวดมีอะไรพวกนี้ นะครับก็จะเช็คดูพวกนี้นะครับ โอ้ยคุยไปลือไหลจะนอกวันนี้เนาะ อ่ะมาดูกันครับ ในการที่เปิดแล้วไฟไม่เข้านะครับ เปิดแล้วไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยว ดูค่าความต้านทานในสายนะครับเผื่อสวิตช์เขาเสียนะ ตั้งมิเตอร์คูณ10นะครับ สวิตช์เปิดแล้วนะ มีค่าความต้านทานแบบนี้นะครับ ปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับทีนี้เสียบปลั๊กไฟครับ เสียบผ่านหลอดโหลดนะครับหลอดโหลดติดนะครับแล้วค่อยหลีลง หลีลงแล้วนะครับ ถอดปลั๊กนะ เอาค่าความต้านทานในสายนะครับมิเตอร์ตั้งที่เดิมนะครับคูณ10ค่าความต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับในกรณีที่เสียบหลอดโหลดแล้วกลับมาวัดดูใหม่ และทีนี้ค่าความต้านทานในสายค่อนข้างลดลง ค่าความต้านทานรวมนะฮะ เดี๋ยวนี้ค่าความต้านทานลดลงเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่า ตัวนี้นะฮะ มันมีการช็อตที่ เนี่ย นะครับ IGBT นะครับ เพราะอะไรครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับเพื่อนครับมันจะเกิดความร้อนขึ้นพอเกิดความร้อนขึ้นมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง นะครับเป็น PCT นะครับ แล้วมันก็จะร้อนขึ้นค่าความต้านทานนะก็จะเพิ่มขึ้น มันเลยไม่จำเป็นต้องมีฟิวส์เห็นไหม ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนั้นอยู่นะครับ ก็ดำเนินการไปเดี๋ยวมาแกะดูตัวนี้นะ น่าจะช็อตแล้วนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาดู IGBT เขานะครับ นี่เนาะ แถวนี้เป็นไดโอดนะครับ ตัวนี้คือ IGBT 4 ตัวนี้นะครับ อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตอยู่หรือหมดทุกตัวแล้วแต่มันจะเป็นไปรวมไปถึงไดโอดช็อตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับดำเนินการไปจัดไปเช็คดูนะครับเพื่อนๆอาการแบบนี้นะ ลองดูนะครับ ทีนี้รื้อออกมานะครับเพื่อนๆรื้อออกมาแล้วนะฮะวัดไฟค้างใน C มีไหมนะครับ ไม่แน่นะฮะ นี่ครับ C ไม่มีนะครับต้องจิ้มแรงๆหน่อยนะครับเพราะเขาเคลือบมานะครับเติมเทือกคูณ1นะครับ วัดตรง C นะครับ C filter ตัวใหญ่นั่น2ตัวนะครับเขาขนานกันอยู่นี่นะเพื่อนลองดูหน่อยถ้าโอห์มต่ำ มีตัวช็อตนะครับเห็นไหมครับ0โอห์ม นะครับสลับสายมิเตอร์ นะครับ ทีนี้ทำไงต่อครับเพื่อน ตรวจดูนะฮะว่า IGBT ตัวไหนมันตุยนะครับมี4ตัวนะครับวัดในวงจรไม่รู้แล้วนะครับแบบนี้เพราะว่า เขาต่อขนานกันแล้วนะครับ4ตัวนี้แทบจะขนานกันแล้วนะฮะ ฉะนั้นแล้วนะครับมันต้องมีตัวที่มันตุย4ตัวนี้ อย่างน้อย2ตัวนะครับที่ตุย นะครับมาดูกันนะครับหรือมันจะพังหมดก็แล้วแต่มันนะแต่ที่แน่ๆมีแล้ว2ตัวนะครับ นี่คือ IGBT นะครับที่ถอดออกมานะครับ4ตัวนะครับ IGBT ที่ถอดออกมาเนี่ยนะครับ ต้องเสียมากกว่า1ตัวนะครับ มันถึงจะลัดวงจรได้ตัวนี้ดีอยู่นะครับ วัดเหมือนทันเตอร์นี่แหละซะก่อนนะครับวัด CE เขาเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้ตุยนะครับตุยแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ CE ต้องไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับสลับสายต้องไม่ขึ้นแบบนี้นะ โอ้ยตุยนะครับ2ตัวนี้ตุยแล้ว ตัวนี้ตุยไป1นะครับด้านนี้4ตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเพราะว่าอยู่ในนี้มันมีไดโอดนะครับตัวนี้ดีอยู่ ตุยไป1 2 3นะครับ ครับเบอร์นะฮะ G40T60 จัดไปครับเอา IGBT ใส่เข้าไปเป็น IGBT ได้เด้อ IGBT เด้อตัวนี้บ่แม่นเฟดได้ครับ สายนะครับประกอบเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องดูในส่วนนี้ก็คือ นี่ครับดูแล้วก็ดูดีสวยงามนะครับ สายนะครับประกอบเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องดูในส่วนนี้ก็คือ นี่ครับดูแล้วก็ดูดีสวยงามนะครับ แค่นั้นนะครับ ลองออกดูเนาะ เอาเต้าตูบตัน อะไร ออกโดนๆก่อนนะเอาเบิร์ดสันนะ ลากเลยปะ ปรับไฟขึ้นเลยปะ ลากไปเลย ไฟคืออ่อนเนี่ยไอ้ปรับขึ้นแล้วบ่ เอาคือดีง่ายไฟน่ะข้อยอยากเห็นมันแตกกระพาดกว่านี้ อ๋อเอาสุดแล้วบ่ มันเบอร์เซ็นต์นะ ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับเหล็กมันบ่ดี
โอเคครับผ่านเลยครับผ่านนะจ๊ะ ดำเนินการโดยช่างนายหำใหญ่นะครับ อย่างไร